สำนักข่าวซินหัวรายงานจากนครคุนหมิงประเทศจีนครับว่าขบวนรถไฟขนส่งสินค้าหลากหลายรายการรวมถึงผลไม้และก็ยางจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ออกเดินทางจากสถานีหวังเจียอิงทางตะวันตกในนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลยูนานที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถือเป็นการให้บริการเที่ยวปฐมฤกษ์ ด้านข้อมูลจากสำนักงานข้อมูลข่าวสารของเทศบาลนครคุนหมิงคาดการณ์ครับว่ารถไฟขบวนดังกล่าวจะใช้เวลาเดินทาง 82 ชั่วโมงเพื่อไปถึงนครเซี่ยงไฮ้ที่อยู่ทางทิศตะวันออกทางนี้ครับบริการขนส่งสินค้าสายนี้เชื่อมโยงทางรถไฟจีนลาวและทางรถไฟเซี่ยงไฮ้คุนหมิงโดยจะดำเนินการแบบ2ทิศทางนอกจากนี้ครับบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนสาขานครคุนหมิงจำกัดได้รายงานปริมาณการขนส่งสินค้าสะสมทางรถไฟจีนลาวอยู่มากกว่า 26.8 ล้านตันนับตั้งแต่เปิดให้บริการซึ่งรวมถึงการนำเข้าและส่งออกสินค้าแล้วมากกว่า 5.5 ล้านตัน อันหนึ่งครับทางรถไฟจีนลาวซึ่งเป็นโครงการสำคัญภายใต้แผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทางหรือ BRI ได้เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2564 โดยรองรับการขนส่งแล้วประมาณ 27 ล้านตันสู่จุดหมายในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวไทยเวียดนามและเมียนมาขณะที่มณฑลหลายแห่งของจีนได้ให้บริการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนตามแนวทางรถไฟสายนี้มากถึง 25 แห่งแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News Online